ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่คือรายการครัวคุณต๋อย และวันนี้เป็นความภูมิใจของคนไทยนะคนไทยเลยพูดตรงๆเพราะวันนี้เมนูที่จะสอนเป็นของหายาก
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนหาง่าย
มีตามงานวัดหรืองานปิดทองฝังลูกนิมิตที่พูดตรงๆมีขายเป็นกิโลกรัม
นะ
ใช่
ครับและตามบ้านคุณสมัยก่อนเคยกวนไหม
เคยกวนครับแต่ว่า <laughs> คือมันลำบากตอนที่จะทำให้มันละเอียด
อืม
ครับ
ด้วยความขี้เกียจ
อืม
เราก็เลยทำไม่ละเอียด
อืม
ครับ
แต่มันลำบากตอนกินครับ
ใช่
ไม่ใช่ลำบาก
คือมันก็จะมีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในฟันเนี่ย
แก๊กก๊อกแก๊ก
ที่เขาพูดถึงคือพุทรากวน ที่ว่าละเอียดหรือไม่ละเอียดเดี๋ยวท่านจะได้ทราบว่าเขาทำกันอย่างไร เดี๋ยวนี้กลายเป็นของหายากไปแล้วเป็นของไทยแท้ๆและเป็นของซึ่งร้านนี้ชื่อร้านแม่ทองย้อยอยู่ที่เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
และอยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายด้วยเดี๋ยวนี้ก็เอามาขายที่นั่นด้วยเป็นสองที่ถามว่า ทำยังไงเดี๋ยวท่านดูและท่านจะเห็นเลยว่าของไทยนี้น่าภูมิใจแค่ไหน
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณประสงค์พักวังตะโกจากร้านแม่ทองย้อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้าก็รู้แล้วต้นตำรับ
สวัสดีครับ
เป็นความภาคภูมิใจมากที่เขาได้มาออกรายการผมอยากให้กล้องจับคู่กันครับ
ฮะ
นานๆทีจะมีคนดำกว่าผมนะครับ
เยี่ยม
นานๆทีจะมีคนที่ดำกว่าผมนะนิดหน่อยกับผีอะไรดำกว่าเยอะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยมา
ไม่เขาบอกว่าความขาวมีแค่นิดหน่อย
ประสงค์ อ๋อความขาวไม่ใช่ประสงค์ร้านแม่ทองย้อยเอาตรงเขาย้อยก่อนอยู่ตรงไหน
ครับ ตรงข้ามตลาดน้ำตลาดเทศบาลเขาย้อยเลยครับ
ตรง
ตรงข้าม
ข้ามตลาด
เทศบาล
เทศบาลเขาย้อย
เทศบาลเขาย้อย
ครับ
แล้วจะเห็นชื่อป้ายร้านเลย
ครับแม่ทองย้อย
ว่าแม่ทองย้อย
ครับ
นั่นครับ และที่ตลาดน้ำดอนหวาย
ก็จากวัดดอนหวาย ต้องเดินให้สุดตลาดเลยนะข้างศาลเจ้าแม่เส้งเนี้ย เดินให้สุดเลย
เดินให้สุดตลาด
ครับ
อยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวาย
ครับผม
ถามเขาก็ได้ว่าร้านแม่ทองย้อยอยู่ตรงไหน
แต่ถ้าเดินสุดแล้วยังไม่เจอแสดงว่าเขาปิด
วันนั้นเขาปิดไม่มา
ไม่มีปิดครับไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดเลยครับขายทุกวัน
ไม่มี ปิด ขายทุกวัน
ขายทุกวันครับ
ท่านผู้ชมมาดูพร้อมๆกันฮะเมนูที่พูดถึงนี่เขาเรียกกันว่าพุทรากวนแต่ว่าท่านจะได้พบความจริงว่าคำว่าพุทรากวนมันไม่ใช่แค่พุทราเท่านั้น ชมภาพครับ เราเริ่มต้นจากทั้งหมดที่เห็นนี่คือเครื่องเคล้าทั้งหมดที่ทำกันนะฮะท่านผู้ชมแต่เราจะไล่ๆทีละอย่างเริ่มจากเอา
พุทราไทยครับพุทราไทยทั้งเม็ดเลยนะ
พุทราแห้งใช่ไหม
พุทราแห้งตากแห้งเลยต้องแห้ง
ที่เขาขายเนี่ยพุทราไทยต้องแห้งสนิทเอามา
สนิทเลยนะครับ ครับ มาตำ
ตำทั้งเม็ด
ทั้งเม็ดเลยครับ
เนี่ยที่โก้พูดเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าขี้เกียจตอนกินลำบากมากแต่ถ้าไม่ขี้เกียจจะสบายเมื่อตำจนเสร็จสิ้นแล้วคราวนี้
ก็อันนี้ใช้ส่วนผสมอย่างอื่นก็คือสับปะรด
ดูจากนั่นได้เลยครับ
สับปะรด
สับปะรด
อันนี้ทั้งเนื้อทั้งแกนเลยนะ
ไปกวน ทั้งเนื้อทั้งแกนทั้งลูกอะสับปะรดทั้งลูกอะ
ครับทั้งลูกเลยเปลือกไม่เอา
เอาเปลือกไม่เอา
ครับ
โอ้ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะท่านผู้ชมใส่เกลือลงไปเพื่อกวนสับปะรดนั่นเอง
ครับเกลือ ครับกวนสับปะรด
ทำสับปะรดกวนนั่นเองนะครับตรงนี้ท่านต้องใจเย็นเพราะไฟเนี่ยแรงมากไม่ได้นะฮะไฟกลาง
ครับ
ค่อยๆทำไปกวนสับปะรดท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆ เห็นว่ามันชื่อพุทรากวนแต่มีสับปะรดด้วยนี่กวนจนเป็นอย่างนี้เลยใช้เวลานานเท่าไหร่เนี่ยกว่าจะเป็นอย่างนี้
เราชั่วโมง
เป็นชั่วโมงนั่นหนึ่งนะเป็นชั่วโมงได้เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเอามา
ครับ ใส่กระทะใหญ่เลยครับอันนี้ต้องเป็นกระทะใหญ่แล้วส่วนผสมเยอะมาก
กระทะใหญ่แล้วคราวนี้กระทะใหญ่ ครับ
ครับ
ดูนะฮะเอามาใส่กระทะใหญ่น้ำไฟก็กลางเหมือนเดิม
ครับ
ใส่น้ำตาลทรายลงไป
น้ำตาลทราย
แล้วก็ตามด้วย
แบะแซ
แบะแซนะครับ
คนให้เข้ากันครับอันนี้ต้องคอย
คน
คนนะ
อันนี้ต้องค่อยแล้วล่ะ
แบะแซนี้โดนไฟจะไหม้
จะไหม้เพราะฉะนั้นท่านพักมือไม่ได้ต้องทำ
ครับ ไม่ ต้อง
และนี่สำคัญที่สุดคือ
กวนไป เนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าวมะพร้าวขูดนั่นเองครับ
ต้องใส่เนื้อมะพร้าว
ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป นะครับใส่ลงไปที่ผมบอกส่วนผสมที่หลังนะท่านผู้ชมใส่ลงไป แล้วกวนไปนั่นแหละ
กวน
กวนไปเรื่อยๆตามด้วย
น้ำมะขามเปียกครับ
น้ำมะขามเปียกครับ
เพิ่มความเปรี้ยวนิดนึง
นี่เพิ่มความเปรี้ยวนะครับระหว่างที่เขากวนไปนี่ท่านผู้ชมความมีฝีมือของเขาเขาจะต้องคอยหมั่นชิมว่ารสชาติมันได้ที่เขาต้องการหรือยัง บางทีสับปะรดเป็นอย่างนั้นบางทีสับปะรดเป็นอย่างนี้ต้องหมั่นเติม
เกลือ
เกลือครับท่านผู้ชม
ใส่เกลือ
ต้องใส่เกลือลงไปอีกปรุงรสให้มันพอใจว่ารสเนี้ยใช่
ใช่
เขาก็กวนไปเรื่อยไอ้กวนตอนนี้นานเท่าไหร่
ก็ราวๆชั่วโมง
เมื่อกี้ชั่วโมงหนึ่งไปแล้วนะฮะนี่มาอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะฮะนี่อีกชั่วโมง
ก็กวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มเหนียว
เริ่มเหนียว
แล้วอันนี้พอเริ่มเหนียวก็ใส่เนื้อ
เริ่มเหนียวจึงใส่เนื้อพุทราที่เราตำเมื่อสักครู่นี้ทั้งเม็ดเมื่อกี้นั่นแหละลงไป
พุทรา ทั้งเม็ด ครับ
กวนต่ออีก
กวนต่อไปอันนี้กวนให้เข้าเนื้อกันเลย
นี่ แต่นี้กวนให้เข้าเนื้อ
จะเนียนมันเลยนะเนี้ย
ท่านผู้ชมดูดีๆนะตอนนี้เป็นตอนที่สนุกที่สุด กวนไปเรื่อยๆมันจะเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆท่านผู้ชมมันจะแก่ขึ้นแก่ขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้น
เข้มขึ้นเข้มครับ
ให้เข้าเนียนกันเป็นงี้เลยครับ
เนี่ย
ในที่สุดเรียบร้อยแล้วเป็นพุทรากวนครับ
อันเสร็จเลยครับ
เด็ดนะ ผมได้บอกว่าของหายากเดี๋ยวผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนี่ก่อนว่าที่ว่าหายากเอางี้นะเกิดคนอยากจะไปทำ
พุทราไทยก็หายากนะ
ใช่ใช่
เนี่ยหนูก็จะพูด
นี่
หายากมากแล้ว
อยู่ว่า ตอนนี้พุทราไทยหายากมากคุณผู้ชมคือพุทราไทยเนี่ยมันจะไม่ได้หวานอะไรมากมาย
หายากมากแล้ว
คือมันจะไม่เหมือนพุทราที่ดัดแปลงพันธุกรรม
มันหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
สมัยนี้ที่แบบว่ามันจะแบบลูกใหญ่ๆนะแต่อันนี้คือขึ้นตามข้างถนนเลย
เนื้อเยอะหน่อย
ใช่ใช่
ฝาดฝาดเฟื่อนๆ
นั่นเลย
ใช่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 
เปรี้ยวๆ ถูกไหมฮะ
ใช่
โอ้นี่ตายแล้วถ้า
หนอนด้วยมีหนอนด้วยมีหนอนมีหนอน
มีหนอนด้วยถ้าหนูไม่ได้อ่านหนังสือที่ฝรั่งเศสนี่ไม่รู้นะฮะเนี่ย
ไม่รู้เลยนี่การที่เรียนฝรั่งเศสได้ผลดีอย่างนี้แหละครับเลยทราบเรื่องพุทราไทยแล้วข้างถนนด้วยนะฮะข้างถนนด้วย
ใช่ครับผม พุทราไทย จะเป็นไม้พุทราที่เหนียวมากนะฮะจะมีหนามด้วยนะครับผม
นี่
ส่วนใหญ่ต้นเขาเอาไปทำอะไรกันนะครับ
พุทรา ต้นเนี่ยคือจริงๆแล้วต้นเขาก็ตัดไปทำฟืนทำอะไรแต่ว่าหนูไม่อยากให้ตัดเพราะมันจะหายากแล้วเดี๋ยวสมัยนี้
เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งไล่กลับไปนิดหนึ่งส่วนผสมเดี๋ยวบอกเกิดท่านอยากจะไปทำพุทราเท่าไหร่
ครับ
5 กิโลครับ
5 กิโลสับปะรด
สับปะรด5 กิโล
5 กิโลน้ำตาลทราย
น้ำตาล6 กิโลครับ
6 กิโลเกลือ
เนี่ยเกลือ2 ขีด
2 ขีดนะ
แบะแซ
แบะแซ
5 กิโล
5 กิโล
ครับเนื้อมะพร้าวโลหนึ่ง
เนื้อมะพร้าว1 โล
ครับมะขามเปียกครึ่งกิโล
มะขามเปียกครึ่งกิโลบอกหมดเรียบร้อยแล้วแล้วภาพตามที่ทำเมื่อสักครู่นี้ใช้เวลาในการทำทั้งสิ้นกว่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดประมาณ5 ชั่วโมง
ฮะ
ทั้งหมดไงขั้นตอนไอ้นี่1 ชั่วโมงไอ้นี่1 ชั่วโมงไอ้นี่1 ชั่วโมงเตรียมของอีกกว่าจะเสร็จอีก ประมาณ5 ชั่วโมงขายกิโลกรัมละ
120ครับ
ว่า
5 ชั่วโมงท่านผู้ชม ขายกิโลกรัมละ120 บาท
ปัญหาคือพุทราไทย
อยากจะตายไปต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนี้เลย ปัญหาคือ
พุทราไทย
หาไม่ได้แล้วหายากขึ้นทุกวัน
หายากยากมาก สมัยก่อนนั้นหาง่ายทำเอง
หาง่าย
สมัยก่อนเด็กๆนะช่วยแม่นี่โอ้โหพุทรานี่เป็นเรื่องที่ขี้เกียจมาก
ขี้เกียจเก็บ
ขี้เกียจเก็บ
กะ
ใช่
ต้องเขย่าเขย่าแล้วไปนั่งเก็บ
เกลื่อนหมดเขย่าเขย่าแล้วใช้
สมัยโบราณ
คือผ้าเขียวเขาเรียกตะข่าย
ใช่นั่นละนั่นละ
รองใต้ต้นเขย่าเขย่า
คุณต้องเล่าด้วยทำไมต้องขยับเพราะปีนต้นไปหรือเข้าไปจับมันเป็นรูดมันได้ไหมไม่ได้
มันมีหนามมันมีหนาม
นั่น
โอ้
คือ
ละ
โหหนามมันนี่
ขึ้นไปนี่ เขย่าเขย่าแล้วลูกที่แบบว่าเราจะมาใช้เนี่ยมันจะเหลืองหนอนกินได้ดูจะ
เหลืองใช่
ใช่
ให้ดูว่าหนอนกินเป็นยังไง
มีหนอนกินมีท่านผู้ชมแล้วไปขยับแล้วไปลูดก็ไม่ได้เพราะหนามมันนั่นมากเลยตอนอยู่ฝรั่งเศสไปลูดมือเจ็บ
เกือบทุกลูกครับ เนี่ยฮะ
เดี๋ยวโทษ
ฮะ
คือฟังมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ
เออ
พุทราอยู่ฝรั่งเศสอำเภออะไรนะครับ
อำเภอโพธิ์ทอง
เอาโพทอครับโพทอ
ใช้ตะข่ายเขียวรองนะตะข่ายเขียวรองใต้ต้น
ตาข่ายเขียวตาข่ายเขียวใช้ที่ฝรั่งเศสด้วย
ตะข่ายเขียวที่เขาเอามาล้อมเป็ดอ่ะนะ
ล้อเป็น
นี่คือพุทราที่ตำแล้ว
ครับ
ไอ้ที่ท่านเห็นเม็ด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 เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย
ครับ ฮะ
เม็ด
นี่พุทรา
เนี่ยเม็ดพุทรา
พุทรา
ไอ้พุทรา
ไม่ใช่งานะครับเดี๋ยวอะไรก็จะบอกว่าใส่งาไม่ใช่นะ
เนี่ยเม็ด ไม่ใช่งะไม่ใช่ ตอนนี้เวลาเรากินเข้าไปแล้วพุทรากวนว่าเอ้ยทำไมมันถึงหวานมันจะไม่มันนี่ไงใส่มะพร้าวไปตั้งกิโลนะ
แล้วดูถามพี่อ้อว่าที่มันเงาได้เพราะอะไร
มันเท่
น้ำมัน
เพราะผัดป่ะผัด
ไม่ใช่
น้ำมันออกมากับ
น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันออกมาจากมะพร้าว
คือมันเหมือนกับมะพร้าวเนี่ยพอมันมากมันจะ
อ๋อ
ก็น้ำมันมะพร้าว
มาเคลือบเรียกน้ำมันมะพร้าว
มันสุดยอดจริงๆนะ มันคืออะไรที่เป็นของหายากไปซะแล้ว
ครับ
แล้วผมชอบมากที่เขาใช้พุทราแห้งมาทำเพราะไม่รู้หรอกว่าลูกไหนมีหนอน
ฮะ ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
ใช่
พุทรามันมีทุกลูกครับคุณผู้ชมพุทราไทยมีทุกลูกแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่ามาตากแดดแล้ว
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ หนอน ใช่
ตากแดด
เอามาทำหมดแล้วจนหนอนข้างในตายหมดแล้ว
บ้าโกะหนอนเป็นโปรตีน
กินได้ครับคุณอาครับ
ผมว่า
ลอ
หนอนเราต้องแยกประเภทออกไหมครับผม
ง
โอเคเราลองเลยนะขออนุญาตลองเลยนะ
เอาแต่เนื้อพุทรา
ท่านผู้ชม
ไม่ต้องไปไหนให้อยู่ตรงนี้
มันอร่อยจนผมไม่รู้จะพูดไงอ่ะ ผมว่าเป็นอะไรที่หายาก
ขอบคุณมากครับ
มันมีโอกาสน้อยมาก ที่จะได้กินแต่นี่แพคเกจจิ้งคนไทยอ่ะมันไม่ค่อยงามจริงๆเนี่ยถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเขาทำบ๊วยเขาทำเป็นเม็ดบ๊วยทำอะไรเขาก็ทำเงี้ย
ใช่เขาอาจจะห่อเล็กๆเนาะห่อเล็ก
ใช่แล้วเขาขายได้อู้ยคนกินกันอร่อยอะไรเรามาขายที่โล120โอ้ยเป็นลมเลย
คำเดียว เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
สงสัยจะมีเรื่องละ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ดูดิ ดูดิ พุทรามันกวนเรา
อ๋อไม่ใช่พุทรากวนเฉยๆมันไม่ได้กวนเรา
ขออนุญาตคุณผู้ชมอีกสักคำนะคะเพราะเมื่อกี้อาใช้ส้อมอันนี้ตักมามันได้น้อยหนูก็อาจจะยังไม่รู้รสชาติ
อร่อยจริงๆครับ
ขอแรกคุณผู้ชมครับผม
เป็นไงคุณคนอ๋อเห็นไหมมันเป็นความงดงามการทานจริงนะ
อร่อยนะแล้วพอเคี้ยวเข้าไปคุณผู้ชมครับปรากฏว่าสิ่งที่เป็นเม็ดพุทราที่มันกรุบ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 อันนั้นมันเป็นเสน่ห์อย่างนะ ผมมีความรู้สึกมันทำให้เวลาเราเคี้ยวขนมกวนอะไรแบบนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันมี feeling อันนี้จะชัดเจนว่า
ไม่เจอสับปะรดเลยนะ
เนี่ยคือพุทรากวนเลยครับ
ผมว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เจอจริงไม่เจอสับปะรดเลย
มันเป็นอาหารวัฒนธรรมเนาะ กินแล้วมันก็ไม่มีอะไรมาเทียบเคียงได้มันคือใช่ของเขาอะ
อุ้ยดี เฮ้ยคุณพูดดีมากอาหารวัฒนธรรม
พุทรากวน มันเป็น ใช่
ถูกต้องมันเป็นอะไรที่เป็นความเป็นไทยอย่างแท้จริงลองดูกันแล้วกันนะครับผมบอกว่าวันนี้เป็นของหายากไม่ได้ตั้งใจจะสอนท่านผู้ชมทำทั้งหมดอย่างนี้หรอกแต่ตั้งใจให้ท่านผู้ชมเห็นว่าถ้าท่านไปเห็นพุทรากวนที่ไหน
ให้ดูกันบ้าง
รู้เถอะว่าคนทำน่ะไทยแท้รู้เถอะว่าเขาอนุรักษ์สิ่งซึ่งเป็นของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเด็กสมัยใหม่เหมือนกันไอ้นนไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาไอ้นั่นไม่เอา ไม่มีใครมาทำลายประเทศเราหรอก เราทำลายกันเอง ไม่มีใครมาทำให้ของประเทศเราหายไปหรอก เราทำหายเอง ช่วยนึกในใจด้วยว่าเราเป็นคนหนึ่งใน คนพวกนั้นที่ทำอย่างนั้นหรือเปล่า ช่วยกันอนุรักษ์เถอะครับ ถ้ามันไม่อร่อยมันทุเรศมันอะไรผมไม่เอามาเสนอหรอกมันอร่อยจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณประสงค์ขอบคุณร้านแม่ทองย้อยเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
อร่อยจริง
คุณทำอะไรนะ คุณทำ
มันเป็นของมันอาหารวัฒนธรรม
แล้วไงอ่ะ
ผมจะเอาวัฒนธรรมไปเผยแพร่ที่บ้านผม
<laughs> โอ้ดีดีมากอันนี้ดีมากอันนี้ดีมากดีดีมาก
นี่ดีนี่ดีนี่ดีชอบ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด คนไทย แผ่นดินไทย
พี่ช้าง
ของไทย
รักษาไว้ครับ
รักษาไว้ช่วยกันหน่อยจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำอย่างไรให้หุงข้าวแล้วขึ้นหม้อครับไม่มีเคล็ดลับอื่นเกลือนิดนึงก่อนที่จะหุงข้าวไม่ให้แฉะนะครับนำข้าวที่ซาวเสร็จเรียบร้อยไปแช่น้ำเอาไว้ในหม้อโดยยังไม่ต้องกดสวิตช์สัก30 นาที
แช่ไว้โดยที่ไม่กดสวิตช์30 นาทีหนูหิวหนูไม่กินข้าวดิบเหรอฮะ
หอยลายผัดกระเทียมครับ ง่ายไหมทำปุ๊บต้องกินปั๊บนะครับกินเล่นๆสบายเลยอร่อยมาก
อร่อย
ต้องทานกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยสด
นี่คือความจัดจ้านของกระเทียม สวัสดีครับ
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน